สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็จะมาเล่น Serious Sam เล่นแบบแรงกันนะ อืม สร้างห้องไปกันนะ ใครจะเข้าก็เข้านะ ใครไม่เข้าช่างหัวแม่งครับ ไปกันเลย ปื้อตื้อตื้อ ผมได้ปิดเสียงดนตรีไว้แล้วนะ อ้อคือบอกไปนะ รู้สึกว่าผมจะอัด ผมจะอัดตอนที่ผมเล่นเกมไม่ได้จริงๆอ่ะ ปัญหาอยู่นะ เลยต้อง ต้องอยู่หน้าเมนูก่อนอ่า ถึงสามารถอัดได้นะ เออเราต้องมาโยนบาสแต่เราโยนบอลแทน มันเหมือนกันได้แหละมันกลมๆเหมือนกันอ่ะ อืมไปเซ่ อ่ะไม่ลงอีกกูตีด้วย อีกนิดนึงนะ ขอร้อง เฮีย ลงเซ่ เออ ขอบใจมากไอ้หนู ได้ตามมาแล้ว เฮ้ย ไก่ <laughs> ยิงไก่กันดีกว่า โอ้โห ก่อนทำว่ากิจมันยิงไก่แก้เคียนก่อนดีกว่า อ่า อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เอ้า กดอะไรวะเนี่ย อ่า ไปเถอะ กันต่อเลยนะ ยังไม่มีใครเข้ามาหรอก เพราะก่อนคนเข้ามานี่ก็นานอยู่นะ ตอนนี้ผมไม่ต้องสนใจทั้งนั้นนะ ไปตรง เรื่อยๆ
Pass through the narrow canyon.
Yes, sir.
อืม
Uh, I mean, ma'am.
ขอสนับสนุนด้วยซีเรียลอาหารเช้าโกโก้ครันช์จาก Serious Sam ครับ ทุย อ่า มาแล้วไอ้พวกเขียวนี่ ผมปิดเสียงตีไปนะ เอ๊ะ บอกยังวะ
I'm glad to see that teleportation didn't make you rusty.
อ๋อ เอาไปเลยที่รำคาญหูกูมากเลย
Nice warm-up.
ป่ะ ไปเรื่อย
Go over the hill. You can use Dino to travel faster.
Go the hell here อ่านไม่ออกนะ มีบอลติด อันนี้เขาให้เราเตะบอลนะ ลงมา อ่า เราต้องมาเตะบอล เตะบอลแข่งกับไก่นะตอนนี้ มาสู้กูเปล่า เฮ้ย ออก เฮ้ย อ่า ออกครับ อ่า โยนไปเลย เตะเข้าโอ้ย อ่า แฮนด์บอลแม่งเลย
Football super.
อืม เป็นไงเข้าแล้ว ไงมึง แพ้กูแล้วไก่เอ้ย
Well done.
แล้วของขวัญไป อันนี้คือไดโนเสาร์ที่เราต้องขึ้นนะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอก ผมไปยิงมันตายเลย เพิ่งมารู้ว่าต้องขึ้น โอ้ เกมนี้มันเงียบดีจริงๆเลยนะ อ่า มาแล้วโจทย์กู นั่งห่วง ผมจะดูแลเจ้า ทีเล็กนี่อย่างดีเลย ไม่ดิ ได้แต่ มันไม่ใช่ทีเล็กก็ดีตัวเล็กนิดเดียวเอง อืม <coughs>
Sam, go reach that monkey head and jump into its mouth.
เปิดเสียงเพลงดีไหมวะ
I was afraid you were gonna say that.
มันเงียบ ไปไงไงไม่รู้นะ อือ อย่าเห่าอีก เนี่ยตอนนี้หมาผมเห่าเนี่ยหน้าหน้าถีบมากเลยความรู้สึกตอนนี้ มันจะเห่าอะไรของมันนักหนาไม่รู้นะ ลงมามึงตาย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 ฟันดีควายลงมามึงตายลงมามึงตายลงมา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  เอ๊ะกระสุนเชี่ยมันเลี้ยวได้ด้วย โอ้ทุนตีนอ่ะ กระสุนห่าวะสีฟ้ามันเลี้ยวได้ด้วยวะ เออตายกันดนาวเลยมึง อ่า นี่ปืนในตำนานของเรา เอ้ย Rocket Launcher
Secret rocket launcher has
เยี่ยม
Look at me.
been found.
I'm a big dumb. Hi, remember me?
ไม่เป็นไรเราเล่นแบบ infinity เพราะ ฉะนั้น
Always be my old love.
ยิงได้เรื่อยครับกระสุนนี้มันหมดหรอก แต่เลือดคุณจะหมด ไม่มีใครเข้ามาทีวะ แม่งเอ้ย ไอ้ที่ไม่ถึงไปไหนอะเออแรกก็ถึงเนี่ยเออหลังเกมมันไม่ค่อยถึง แล้ว
What kind of pansy weapon is that?
ไม่กี่นัดลงมานอนยิงแวะ ลงไปเรื่อยหนู <laughs> ถ้าไม่งั้นก็ตีดีเนาะจะได้
Sam, we need to find the Simba village and contact their chief.
เนี่ยดูดู ท่าวิ่งตอนมันเดินดิ นี่ท่าท่าเดินมาเนี่ย ท่าคนตีดีจะได้เลย สามารถปรับแบบมุมมองคนที่สามได้นะ ตัวคองคนที่แบบที่หนึ่ง อ่าไม่ต้องเอากระสุนดอก
The river looks too dangerous for swimming.
มีมี จำกัดแล้ว
We should use the bridge.
Rocket Launcher โจทย์รู้สึกว่าด่านนี้ยังไม่มีโจทย์กูสินะดีอะยังไม่อยากเจอหน้ามันเลย หนึ่งสองสามสามนัดตาย หนึ่งสอง สองนัดเหรอวะ หาย เออ
It's a Simba plane. Don't shoot it.
ลดเพลงหน่อยเปิดเพลงหน่อยก็ดี นะ
Maybe they have something for you.
เนาะก็ผิด อ่าเสียงแม่งคงไม่เสียงไม่กบเสียงกูนะมาทำไม มาทำไมยิงแม่งเลยเลย ไม่ได้ต้องการให้มาเลย เฮ้ย โจทย์ โจทย์เก่าบทที่หนึ่งกูมาแล้วอือ ไงอะมึง อ่าได้แค่นี้แหละ เฮียเฮียโดนละ อ่า เออสนุกดีว่ะ เสียงยิงมันไม่ค่อยจะมันเท่าไหร่อ่ะ โหโคตรเบาเลยวะเสียงยิงเนี่ย กบกบเสียงกูช่างแม่งเอาเสียงยิงมันมันมันก่อนเถอะเอฟเฟกต์ใช่ป่าวะ เออ เฮ้ย ลงมากันก่อน ลงมากัน อ่า
Let's go to the other side.
Acknowledged.
นี่เราต้องไประเบิดบ้านใครไม่รู้ว่าตุ้ม มันจะบ้านหลังนี้พูดผิดเราไม่ได้เล่นเฉย กดจืด
Secret switch has been activated.
ดู โอ้ยเชี่ยมันยิงมันมาเบิดทำไมอ๋อปืนนี้ ก็ใช้ได้นะ นี่คือปัญหากูนี่เองไม่มียังไม่มีใครเข้ามาที เอ้ยโหเกือบโดนแล้วไง เนี่ยชอบ ชอบชอบปืนนี้ เอ้ยเหี้ยปลาขวายได้สัตว์ อ่านักปลาขวาเนี่ย
Be useful. Save the Simba's village from invasion.
Don't worry, it's done.
เออใช่ถ้ากลตีดีถ้าเดินนี่ หนึ่งสองหนึ่งสองเดินย่องไปเรื่อยนั่นแหละ ไม่มีใครเข้ามาหากูสักที ทำไมวะ ฮัลโหลนางดิ เออต้องมาเจอกับซิมบ้าอีกแล้ว
Sam, you must defend the village and the chief.
เฮ้ยเชี่ยไก่โอ้โหตกใจหมดนึกว่าอะไร เผลอยิงตายเลย
Only he knows where we can get the medallion.
โทษนะไอ้น้อง
Let's kick some ass!
Let's kick some ass เออฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยปืนนี้ก็ชอบเหมือนกันนะ ใช้ใช้หลายด่านมากปืนเนี้ย ใช้บ่อยมากเลย อ่า ต้องปกป้องหมู่บ้านของเขานะครับ ปกป้องชนเผ่าเขาด้วยนะครับเพื่อไม่ให้สูญพันธุ์จากโลกใบนี้ เผ่าอะไรกูก็ไม่รู้ เกมนี้มีหลายเผ่าด้วยกันนะก็คือเผ่าที่น่าจะเหมือนคนที่